สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณ Kru.Pitchayapak จะมาสอนเด็กๆ เล่นขับซองในบทเพลงอยากกินไข่พะโล้นะคะ ก่อนอื่นเรามาเรียนรู้จังหวะก่อนนะคะ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 นำมาประกอบเป็นบทเพลงเลยนะคะ อยากกินไข่พะโล้ แกงเทโพบะหมี่โป๊ะ กล้วยผักกะหล่ำปี กล้วยบวชชีข้าวตังข้าวโต โป๊ะ โป๊ะ อีกหนึ่งรอบนะคะ อยากกินไข่พะโล้ แกงเทโพบะหมี่โป๊ะ กล้วยผักกะหล่ำปี กล้วยบวชชีข้าวตังข้าวโต โป๊ะ โป๊ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆ ได้เรียนรู้กับคุณ Kru.Pitchayapak เสร็จแล้ว อย่าลืมให้ผู้ปกครองอัดคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครูด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดี